สวัสดีค่ะพบกับช่องน้องวิพาเครื่องทั่วไทยช่องการติดต่อนะคะเบอร์โทร065 946 7028ค่ะหรือไอดีลา์ศูนย์หกห้าเก้าหเหมือนกันนะคะมีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะวันนี้เป็น e ีพีที่199นะคะรายการละสอ0รบาทมาชมพักกันค่ะในการแรกนะคะ กันที่สองค่ะในการที่สามนะคะ กันที่สี่ค่ะกันที่ห้านะคะ แลกันที่หกค่ะอีกันที่เจนะคะ แันที่8ค่ะ ดูแลชอบดูแลใช่สนใจทักลไลน์มาได้นะคะสุดท้ายนี้ฝากช่องนองวิปเครื่องทั่วไทยฝาก like, กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะขอบคุณค่ะ